สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับเรื่องราวของ ธรรมชาติบทเรียนแห่งชีวิต เราก็น้อมนำเรื่องราว สภาพแวดล้อมใกล้ๆตัวไม่ว่าจะเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นสิงสาราสัตว์ ตอนช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของต้นไม้ใบหญ้านะครับ เราได้พูดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปหลายตอน วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องราวของต้นข้าว ถ้าเรามองไปที่ท้องนาเราเห็นต้นข้าว เราก็จะเห็นว่ามีสีเหลืองสีเขียวสวยงาม ทำไมต้นข้าวสอนอะไร นอกจากต้นข้าวยังมีประโยชน์ มีอาชีพให้ชาวนาชาวไร่ได้ทำมาหากินกัน ต้นข้าวเนี่ยถ้าเรามองธรรมชาติของต้นข้าวเนี่ย นะต้นข้าวที่มีรวงออกรวงเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนี่ยมันจะโน้มลงไปพื้นดิน คือทำอะไรรู้ไหมเคารพนะแผ่นดินที่ให้เขาเกิดขึ้นมานั่นก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนของ ต้นข้าวนั่นเอง ส่วนต้นข้าวหรือว่าเม็ดข้าวบางเม็ดเนี่ย มันไม่มีไส้ เขาเรียกว่าฟอฟอมหรือว่าแฟบเนี่ย มันก็จะชี้ขึ้นฟ้า มันจะชี้ขึ้นฟ้า เพราะฉะนั้นมันเมื่อชี้ขึ้นฟ้าพวกนี้ก็คือคนที่เดินเชิดคอ คนที่ วางก้ามคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เป็นพวกนี้ แข็ง อะไรที่มันแข็งคือตายแล้วอะไรที่อ่อนยังมีชีวิตอยู่ นะเพราะฉะนั้นต้นข้าวอ่อนน้อมถ่อมตนคือต้นข้าวที่มีชีวิตแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยอะไรที่มันตายตายเนี่ยคือแข็ง ต้นไม้ตายซากหรือว่าข้าวที่ข้างในไม่มีเมล็ดมันก็จะแทงขึ้นฟ้าไปนะครับมันก็จะแข็งกระด้างคนที่แข็งกระด้างหรือว่ากระด้างกระเดื่องหรือว่าคนที่ ไม่ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนพวกนี้ของแข็งก็ตายไม่ตายก็ต้องโดนขวานโดนมีดโดนของมีคม เพราะฉะนั้น ต้นข้าวก็สอนเราถึงเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีประโยชน์ด้วย นะเรามองไปท้องไร่ท้องนาเราก็จะเห็น ข้าวสวยงามเหลืองอลามรวงทองสีทองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เรื่องราวของต้นข้าว ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมาเล่ากันฟังถ้าเราเกิดต้นข้าวมันแข็งมันตายหรือว่าโดน อาจจะด้วยสภาวะอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะแข็งทื่อ อะไรที่ตายแล้วมันก็จะแข็งอะไรที่เป็นมันก็จะสดชื่น ใบไม้ดูใบไม้ก็ได้ใบไม้ที่ตายมันก็จะแห้งเหี่ยวไม่มีน้ำไม่มีนวลแล้วก็กรอบแล้วก็ร่วงลงดินส่วนใบไม้ที่ชุ่มฉ่ำมันก็จะ เขียวชอุ่ม สดชื่นนะมีชีวิตชีวา นี่ก็เป็นเรื่องราวของต้นข้าว ทีนี้เราก็ไปต้นไม้ล้มลุกอีกชนิดหนึ่งครับ คือต้นกล้วยกับต้นอ้อยทำไมผมเอากล้วยกับอ้อยมาผสมกัน ก็เพราะว่าสองชนิดนี้คนไทยเราศาสนาพุทธเราเวลาจะแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมีโหยหิ้วกันไปนะก็คือยกขันหมาก นะชื่อมันยกขันหมากแต่จริงๆแล้วก็มีทั้งขันทั้งหมากแล้วก็จะมีกล้วยมีอ้อย หลายคนก็มาถามผมว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรต้องเอาทำไมจะเอากล้วยเอาอ้อยเจ้าบ่าวก็ยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะทำไมเขาเอากล้วยเอาอ้อยไปเพราะเจ้ากล้วยกับเจ้าอ้อยเนี่ยก็มีถ้าเราแปลกันนะครับมันก็น่าจะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะครับเอากล้วยก่อนก็ได้ กล้วยเนี่ยอย่างน้อยเลยกล้วยนี่ก็ขยายพันธุ์นั่นแหละเพราะกล้วยขยายพันธุ์ได้ง่าย ตัดชุบปักลงมันก็ขึ้นแล้วตัดชุบปักลงนี่ก็ขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวเขา เอาโหยโหยเอากล้วยไปจะไปขยายพันธุ์นั่นแหละแล้วโดยเฉพาะทำไมเอากล้วย ก็เพราะว่ากล้วยมันมีประโยชน์เยอะไอ้คนที่มาเป็นเจ้าบ่าวเนี่ยมีประโยชน์เยอะนะประโยชน์ยังไงเอาเราดูสิลำต้นนะกาบกล้วยเนี่ยก็เอาไปทำเชือกก็ได้เอาไปให้หมูกินก็ได้นะอ้าวกล้วยนี่ก็ทำเป็นกล้วยอะไรต่ออะไรกล้วยแขกกล้วยน้ำว้ากล้วยบวชชีกล้วยอบกล้วยอะไรต่างๆเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะหลังจากนั้นอ้าวใบไม้ใบตองก็ไปทำห่อของแห้งแล้วก็ไปมวนยา สิ่งต่างๆในต้นกล้วยเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรทิ้งได้เลยใช้ได้หมดเลยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเห็นอย่างกล้วย นะต่อมาอ้อยนี่ก็คือหวานนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ก็ต้องหวานกันแหละครับแล้วอ้อยเนี่ย เป็นข้อคิดคืออ้อยเนี่ยมันหวานตรงโคน ตรงปลายไม่หวานครับโคนเนี่ยจะหวานแล้วปลายเนี่ยไม่หวาน ทำไมปลายไม่หวานปลายจืดนะโคนเนี่ยหวานมากเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยแต่งงานกันใหม่ๆก็อีอ๋อกันพี่จ๊ะพี่จ๋าน้องจ๊ะน้องจ๋ามันหวานไงพ้นจากแบบ3 ปี 5 ปีไปแล้วเริ่มชักจืดแล้วจืด แต่อย่าลืมนะครับอ้อยเนี่ยไปปลายจืดก็จริงแต่ลำต้นอ้อยยังตรงอยู่ตรงดิ่งก็หมายความว่าเราจะจืดกันแล้วไม่จ๋ากันแล้ว10 ปี 20 ปีแล้วแต่อย่าลืมความตรงก็คือความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันมันทำให้ชีวิต อยู่ยาวนานเห็นหรือยังครับต้นกล้วยกับต้นอ้อยเป็น ผลหมากรากไม้ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้วก็มีประโยชน์อ้อยก็มีประโยชน์หวานนะหวานแล้วก็น้ำอ้อยเวลาร้อนๆนะแช่เย็นอร่อยมากแล้วน้ำอ้อยก็ยังเป็นกระสายเป็นตัวยาที่ยังทำประโยชน์กล้วยก็เป็นตัวยาอ้อยก็เป็นตัวยาเพราะฉะนั้น ทั้งกล้วยทั้งอ้อยนั้นในโบราณโบราณจึงเอามา ผูกไว้กับประเพณีไทยเราให้สามารถให้ลูกหลานได้ไปพินิจพิจารณาว่ากล้วยกับอ้อยนั้นมีประโยชน์อย่างไรนี่ก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังกันว่า เรื่องใกล้ๆตัวแค่นี้นะอาจารย์มันมีประโยชน์จังเลยนะอย่างนี้ก็เอาไปใช้เอาไปเป็นประโยชน์ไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังเวลาจะแต่งงานกันก็ไม่ได้ไปพูดเรื่องอื่นหรอกให้ทำตัวเหมือนก็กล้วยกับอ้อยกล้วยก็ให้มีประโยชน์อ้อยก็ให้ซื่อสัตย์ต่อกันมันชีวิตมันก็ยืนยาวแหละเห็นหรือยังนี่ก็คือกล้วยอ้อย ต่อไปอีกชนิดหนึ่ง คือกระท้อน กระท้อนนี่ก็แปลกนะผมก็ฟังจากหลวงตาแพรเยื่อไม้มา ตอน40 30 40 ปีมาแล้วนะครับท่านก็บอกว่าทำชีวิตให้เหมือนกระท้อน กระท้อนเนี่ยเวลาจะกินเนี่ยอยู่ๆแล้วก็เอาซื้อกระท้อนมาจาก ตลาดแล้วก็มาหั่นกินเลยเนี่ยก็ไม่อร่อยนะ เขาบอกกระท้อนอยากจะกินให้อร่อยต้องทุบก่อนทุบให้น่วม ทุบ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 มาหรือว่าเอาผลมาเนี่ยทุบกับพื้นเนี่ยที่แข็งๆเนี่ยพอน่วมแล้วก็ค่อยปลอกออกมากินมันจะอร่อย มันสอนอะไรเรากระท้อน มันก็สอนชีวิตคนเรานี่แหละครับสอนชีวิตคนเรานี่แหละว่ามันไม่น่วมมันก็ยังไม่คุณรู้คุณค่า เด็กจบใหม่หรือว่าคนมีตัง ทำงานเจอปัญหานิดหน่อยแม่พ่ออย่างงุ้นช่วยด้วยไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกระท้อนมันถูกทุบมันตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังมีความผิดหวัง ไม่สมหวังอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะหล่อหลอมให้เกิดทักษะเกิดประสบการณ์ขึ้นมาเหมือนดังกระท้อน มันจะหวานแต่เมื่อโดนทุบไปทุบมา มนุษย์เราเหมือนกันเนี่ย นะเหมือนกับคนออกทะเลเนี่ยนะขับเรือเป็นใหม่ๆเดินเรือออกใหม่ๆถ้ามันไม่มีคลื่นลมเลย มันจะเป็นไต้กงมันจะเป็นกัปตันที่มีคุณค่าได้ไงมันต้องเจอพายุคนเราเนี่ยมันเจอพายุของชีวิตเนี่ยมันก็มีคุณค่าคือได้แก้ปัญหาได้ผ่านขั้นตอนของชีวิตไปกระท้อนนี่ก็เหมือนกันสอนคนเราให้มีความอดทนอดกลั้น นะฮะเอาไว้ กว่าจะกินมันได้กว่าจะหอมหวานชีวิตกว่าจะหอมหวานต้องผ่านประสบการณ์เฒ่าแก่ทั้งหลายเนี่ย ผ่านมาเยอะจากเสื่อผืนหมอนใบเป็นจับกังเป็นขายเกี๊ยวขายบะหมี่โดนต่อว่าต่างๆนานาจนกระทั่งหล่อหลอมจิตวิญญาณเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่เยอะแยะไปในสังคมไทยใน ตะวันออกตะวันตกเนี่ยประวัติศาสตร์พวกนี้สอนให้เรารู้ว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ต่อไป กระท้อนแล้วก็จะไป เวลาเราไปเดินป่า ไปเดินป่า ป่าสอนอะไรครับ สอนครับผมก็ได้ข้อคิดจากอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพท่านบอกว่าชีวิตคนเราก็เหมือนเดินป่าเจอตอต้องตัดตอเจอหลุมต้องกลบหลุมมันก็จะไปไม่ถึงดวงดาว คือเวลาเดินป่าเนี่ยแน่นอนผมเองก็เคยฝึกเคยอยู่ใน ป่าเขาลำนาวไพรเนี่ยมันจะรู้ว่ามีกวากมีหนามมีหลุมมีตอมีต้นไม้มีเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรเยอะแยะไปหมดชีวิตคนเรามันก็เหมือนกับเดินป่า ถ้าเราเจอหลุมเราต้องไปกลบหลุมให้เรียบร้อยแล้วเดินเอาเจอตอต้องตัดตอซะก่อนก็เหมือนเราทุกวันเนี่ยเราดำเนินชีวิตเราจะเจอคนไม่ดีคนดีคนขวางโลกคน ตามโลกคนไม่ยอมคน อิเล็กเคขะคนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวมีเยอะเลยถ้าเราไปยุ่งกับมันหมดหรือข่าวสารบ้านเมืองตอนนี้เราไปดูนุ่ง <laughs> โอ้วุ่นวายไอ้นนรัสเซียนี่อเมริกานี่โซเวียตนี่ตะวันออกกลางนี่น้ำมันขึ้นโอ้โหแผ่นดินถล่ม สึนามิทำลายโอ้ปวดหัวตายเพราะฉะนั้น เวลาเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะเดินป่าเนี่ยเจอหลุมเราก็เลี่ยงซะบ้าง เจอตอเราก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปนอกจากมันเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องตรงหน้าเราก็ต้องแก้กันไปแต่ปัญหาที่มันจะไม่ได้แก้เลยทุกวันนี้ก็ ไม่ต้องแก้ก็คือปัญหาชาวบ้านไม่ใช่ปัญหาเรา <laughs> ปัญหาเราไปยุ่งทุกเรื่องดูข่าวก็เครียดทุกวันเอาคนนู้นยิงคนนี้คนนี้ไอ้ตายคนนี้ขับรถคว่ำไอ้นี่ไปแทงฆ่าเขาตายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ประมวลมาในสมองแสดงว่าเรากลบทุกหลุมที่เดินป่าเราตัดทุกตอที่เดินผ่านป่าชีวิตมันก็วุ่นวายเพราะฉะนั้นชีวิตที่มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขนะอะไรมองข้ามได้เขาเรียกว่ามองข้าม สมัยโบราณผมเคยอ่านหนังสือก็บอกว่าคนเราถ้าไม่รู้จักตัดตอนเนี่ยเป็นบ้าตายคำว่าตัดตอนไม่ไปฆ่านะครับมองข้ามไปซะบ้าง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านบอกว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากฝากให้คิดทางชีวิตจะรุ่งโรจน์โสติผลต้องรู้โง่รู้ฉลาดปาดเปลืองตนโง่10 หนดีกว่าเบ่งเก่งเดียวเดียวเห็นไหม มองข้ามไปมั่งแกล้งไม่ได้ยินมั่ง มองข้ามไปบ้างพระพุทธเจ้าบอกว่าการจะไปนิพพานเนี่ยไม่ยากเลยแกล้งทำเหมือนกับค้องแตก ค้องที่เคาะมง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 พอค้องแตกเคาะมันก็ไม่ดัง แต่นี่เราดังตลอดใครมาเอ๊ะใครมันด่ากูใครมันว่ากูใครมันว่าลูกกูว่าผัวกูว่าเมียกูอันนี้ไปเลยนะครับนี่อันนี้ปวดหัวต้องกินพาราเซตามอลวันละ10 เม็ด20 เม็ดนะเพราะฉะนั้น การเดินป่าเนี่ยมันก็สอนมนุษย์เราว่าเราควรจะอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรควรจะปล่อยไปวางปล่อยเข้าไปซะบ้างนะฮะ โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากเมื่อกี้นี่แหละครับเพราะฉะนั้นแซงโง่แกล้งมองข้ามตัดตอนก็คือมองข้ามไปซะบ้างอย่าไปยุ่งทุกเรื่องเรื่องที่จำเป็นก็คือปากท้องของเราเท่านั้นแหละเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับปากท้องก็ปล่อยมันซะบ้างนะปล่อยวางซะบ้างนะครับ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือไผ่ ตบท้ายด้วยไผ่นะฮะแต่ไผ่นี่พันมูซูก็ไปแล้วไผ่อะไรที่เราก็เล่าก็ไผ่ไปแล้วทีนี้มันมีไผ่ชนิดหนึ่งนะไผ่เขาหนานซานไอ้ไผ่ชนิดนี้แหละ เขาบอกว่าที่เขาเขียนไว้ว่า ถ้าเอาไปทำเป็นอะไรแหลนหลาวแทงโล่ยังทะลุเลย แข็งแรงมากแข็งแกร่งมาก มีคนก็ไปบอกขงจื้อไปคุยกับขงจื้อว่าไผ่เขาหนานซานเนี่ยมันอย่างนี้ แล้วคนเราเนี่ยสัญชาตญาณคนเราเนี่ยจะศึกษาไปทำไมอะไรต่ออะไรไปทำไมขงจื้อก็บอกไผ่เขาหนานซานทำเป็นหลาวเป็นแหลนอะไรก็ได้ก็จริงอยู่แต่ถ้าเกิดเราเสี้ยมให้มันบางลงหน่อยปลายให้แหลมแล้วเอาตะกั่วเนี่ยมา ติดไว้ที่ท้ายของอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาขนนกมาติดไว้มันก็จะกลายเป็นลูกเกาทันหรือลูกธนูแล้วก็จะยิงผลาดแผลงไปได้ไกลกว่าที่ ทำเป็นหลาวเป็นแหลนจริงหรือไม่ อ้าวไอ้ชาวนั้นก็บอกว่าอีกคนนึงก็บอกจริงก็จริงคงจื้อก็บอกว่าก็คนเราก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเอาแต่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันสุดประเสริฐจริงก็ไม่ต้องเรียนไม่ต้องศึกษาแต่ถ้าเกิดมันศึกษาแล้วมันก็เหมือนไอ้ไผ่หนานซานเนี่ย นะเอาตะกั่วมาติดท้ายแล้วก็เอา ขนนกมามันก็จะผลาดแผลงของมันไปได้เพราะฉะนั้นคนที่มีการศึกษาจึงผลาดแผลงไปได้มากกว่าคนที่ไม่มีการศึกษานี่ขงจื้อเอาไผ่เขาหนานซานมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าเรื่องราวของไผ่หนานซานนั้นเปรียบเทียบถึงมนุษย์เรานะให้การศึกษาให้ดีพ่อแม่อบรมให้มีจริยธรรมคุณธรรมที่ดีครูบาอาจารย์ใส่ความรู้ให้ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้สังคมแวดล้อมดีมันจะทำให้เขาผลาดแผงไปบนชีวิตจริงได้ยาวได้ไกลกว่าที่ทื่อๆเกิดมาแล้วมันทื่อๆอยู่อย่างนั้นเพราะนั้นนี่ก็คือสิ่งเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระท้อนเรื่องการเดินป่าหรือเรื่องต้นไม้ใบหญ้าเรื่องต้นข้าวล้วนแต่มีประโยชน์มันอยู่ใกล้ตัวเราผมไม่อยากให้ผ่านไปให้เรามาพินิจพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมะเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นธรรมดาก็จริงเราสามารถนำมาสอนจิตสอนใจสอนคนเราให้ใช้วิถีชีวิตตามธรรมชาติที่เขาให้เรามาใกล้ตัวเราที่สุดเราไม่ต้องเรียนรู้จากที่ไหนเลยเรียนรู้จากธรรมชาติเราเนี่ยเดี๋ยวตอนต่อๆไปเราก็จะไปพูดเรื่องราวของสิงสาราสัตว์กันบ้างละครับสำหรับวันนี้เรื่องต้นไม้ใบหญ้าก็คงจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน